ค่ะ
ถามพี่กิจพณก่อน คือตอนนี้เนี่ยวิกฤตแบงค์เนี่ยมันก็เริ่มกลับมาพูดถึง
ค่ะ
แล้วคนก็ไปส่อง Deutsche Bank เฉยเลย อยู่เฉยๆตราสาร CDS ของเขาเนี่ยนะฮะตราสารประกันความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้ของ Deutsche Bank ซึ่งถือว่าเป็นธนาคารขนาดใหญ่มากนะฮะของ เยอรมันก็พุ่งทะยานขึ้นมานะฮะ วันนี้เริ่มสงบหรือยังพี่กิจพณแล้วพี่กิจพณมองยังไง
ผมคิดว่าเรื่อง Deutsche Bank เป็นเรื่องที่ตลกพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึง
ค่ะ
เชิญฮะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าหาไม่เจอจริงๆว่าทำไม Deutsche Bank ถึงลงนะครับ เพราะว่าเทียบกันกับ Credit Suisse แล้วเนี่ย Credit Suisse เองเราจะเห็นว่าผลประกอบการไม่ค่อยดี มีผลขาดทุน มีความเสี่ยงหลายๆอย่างจากสถานะบางอย่างนะครับ แต่ถ้าไปดู
ค่ะ
Deutsche Bank เองก็ต้องถือว่ามันมีความแข็งแกร่งของผลประกอบการพอสมควร ผลประกอบการก็มีกำไรต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ลองไปดูแล้วเนี่ยก็จะพบว่าวันศุกร์ที่ผ่านมามันอาจจะมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งก็คือข่าวเรื่องของการไถ่ถอนตราสารนะครับ ก็คือ Deutsche Bank เองเนี่ย เคยมีการออกตราสารหนี้หุ้นกู้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะถึงกำหนดชำระปี 2028 นะ ตรงนี้นับเป็นเงินกองทุนขั้นที่ 2 ได้ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีเงินเยอะหรือว่าเคยออกมาเผื่อเอาไว้แล้วถึงเวลาจริงๆปรากฏว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการที่จะต้องใช้เงินอะไรเยอะขนาดนั้น ก็เลยจะมีการไถ่ถอนนะครับ ทีเนี้ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ตลาดเองรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจนะคือหลังจากตลาดเองเนี่ยเจอเรื่องของ Credit Suisse ไปแล้ว เจอว่าไอ้ตราสารหนี้ที่มันนับเป็นเงินกองทุนขั้นที่ 1 ได้เนี่ยถึงเวลาจริงๆแล้วมันไม่ดีมันแย่มันหายไปทั้งก้อนได้เลยเนี่ยพอวันนี้ Deutsche Bank มาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อแต่การไถ่ถอนหุ้นกู้คืนนะหรือเป็นการคืนหนี้ก่อนกำหนดเนี่ยแต่กลายเป็นว่าคนก็งงๆงงๆเนี่ยคนก็มองว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่นอนเลยทำอะไรที่มันไม่ปกติแบบนี้หรือมันไม่คุ้นเคยมาก่อน
อืม อ๋อ
ผมคิดว่าตรงนี้ครับตลาดเปราะบางก็เลยกลายเป็นว่าพอทำอะไรตรงนี้แทนที่ตลาดจะมองเป็นเรื่องดี กลายเป็นว่าเฮ้ยไม่เข้าใจแล้วก็เลยมองเป็นเรื่องเสี่ยงหรืออาจจะมองเรียกว่าดัมออกมาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
นี่อันนี้คือเป็นการโชว์ป๋านะ
ก็
อืม
พี่กิตพล
ใช่จริงๆ
จริงๆเขาโชว์ป๋าในการซื้อคืนก่อนเลยนะ
จริงๆเป็นการที่บอกว่าเฮ้ย ใช่จริงเป็นการบอกว่าเฮ้ยมีตังค์นะแล้วก็ซื้อคืนนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นได้ 2-3 เหตุผลนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่1ก็คือตลาดเปราะบางจริงๆอ่ะก็เลยแบบเห็นข่าวอะไรแล้วไม่รู้ใช่ไม่ใช่อัดไว้ก่อนหรือว่าลงมือก่อนได้เปรียบนะครับอันที่2ก็คือมันก็อาจจะมีความกังวลนะครับหรือจะมีแรงขายของพวก hedge fund ต่างๆอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อันที่3นะซึ่งจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าต่อให้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยกลุ่มธนาคารมีแรงขายได้นะครับถึงแม้จะไม่มีวิกฤตนะคืออย่าลืมนะว่าธนาคารคือหุ้นที่เราเล่นมาตลอด2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิด ฟื้นมาตั้งแต่สมัยโควิดแล้วก็ฟื้นในเรื่องประเด็นดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยนะ คือปีที่แล้วเนี่ยเราเล่นธนาคารเราเล่นประกันขึ้นมาด้วยธีมของดอกเบี้ยขาขึ้นแต่วันนี้ผลของสถานการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นเนี่ยอย่างเช่นอเมริกาเองตอนนี้วัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยอาจจะสิ้นสุดแล้ว ที่การประชุมรอบที่ผ่านมานะครับตอนนี้ตลาดมองว่าการประชุมรอบหน้าเฟดดีไม่ดีจะตรึงดอกเบี้ย
โอ้
83% นะครับขึ้นดอกเบี้ยอาจจะแค่ 17% เท่านั้นเองนั้นแปลว่าทุกคนแปลว่าตอนนี้เสียงส่วนใหญ่ของตลาดเริ่มมองว่าเฮ้ยดอกเบี้ยเฟด peak แล้วนะถ้าเป็นดอกเบี้ยเฟด peak แล้วก็แปลว่าที่อื่นของโลกเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆทยอยตามกันมาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาพนี้ก็แสดงว่าจากเดิมที่คนเคยซื้อหุ้นธนาคารหรืออาจจะ overweight หุ้นธนาคารเอาไว้เพราะดอกเบี้ยขาขึ้นแต่วันนี้ถ้าดอกเบี้ยเริ่มจะไม่ใช่ขาขึ้นแล้วการ trim การลดน้ำหนักการปรับน้ำหนักเป็น market weight และทำให้ต้องมีการลดน้ำหนักหุ้นธนาคารออกมาไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้นักลงทุนต้องทำความเข้าใจนะไม่ได้แปลว่าธนาคารต้องมีหุ้นร้ายต่อถึงจะต้องลงแต่ว่าต่อให้ไม่มีหุ้นร้ายเลยด้วยมุมมองดอกเบี้ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปวันนี้การลดน้ำหนักหุ้นกลุ่มธนาคารเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับ
อืม โอ้หมดรอบคือว่ากันง่ายๆคือมันหมดรอบดอกเบี้ยขาขึ้นไปแล้วล่ะ
ใช่ครับก็คือหมดถามว่าวันนี้
นะครับเขาขาย
หมดรอบแล้วเปลี่ยนไปเป็นหุ้นอื่นที่มัน
อืม
defensive มากขึ้นจะเป็นไฟฟ้าเป็นสื่อสารหรือเป็นอะไรที่มีความคล้ายคลึงกับพวกตราสารหนี้หรือมีกระแสเงินสดดีๆเนี่ยเรากำลังเห็นตลาดทิ้วไปทางด้านนั้นครับ
ครับผมอ่ะทีนี้ผมถามอย่างนี้พี่กิตพลพูดมาตรงนี้มันชัดเจนเลยและแบงค์ไทยอ่ะ
อืม
มัน ถามว่าหมดรอบแล้วด้วยหรือเปล่าพี่กิตพลมองอย่างไร
ก็ถ้าภาพใหญ่ๆมันก็ต้องถือว่าหมดรอบเหมือนกันนะคือต้องบอกว่าที่จริงด้วยความที่มันดีขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปกติหุ้นแบงก์เนี่ยเราก็มักจะเล่นถึงประมาณกุมภาครับเพราะว่ากุมภาเสร็จปลายกุมภาเนี่ยประกาศงบปีที่เป็นฉบับรับรองแล้วก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถือได้ว่าครบรอบใหญ่ๆหนึ่งรอบ <laughs> ก็มักจะมีแรงเทคมีอะไรตามมานะครับ
อ๋อ
ทีเนี้ยผมคิดว่าอย่างน้อยๆนะ กลุ่มแบงก์ก็จะต้องพักไปสัก 2-3 สัปดาห์ครับคืออย่างน้อยสุดเนี่ย เราเห็นแล้วว่าตอนช่วงที่ผ่านมามีประเด็นต่างประเทศหลายคนก็อยากจะรู้เลยครับว่าหลังจากปีที่แล้วเนี่ยตั้งสำรองไปเยอะที่ไตรมาส 4 ปีนี้ไตรมาส 1 จะมีการตั้งสำรองอะไรอีกไหมสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับแบงก์ในต่างประเทศเนี่ยมันจะมีผลกระทบมาถึงแบงก์ไทยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็แปลว่าหลายคนเองจะไม่กล้า lead แบงก์ไทยครับพูดง่ายคือไม่ซื้อดักก่อนงบออกแต่ถ้างบออกมาแล้วโอเคไม่มีอะไรในกอไผ่นะ
อ๋อ
อืม
ข้อมูลจากผู้บริหารออกมาแล้วโอเคสบายใจได้ถ้าตรงนั้นโอกาสซื้อคืนมีแต่จะไม่
ครับ
lead เข้าไปก่อนครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพของกลุ่มของแบงก์ไทยเองเนี่ยผ่านจุดที่ดีที่สุดระยะสั้นไปแล้วนะแต่ว่าตรงนี้ถ้าจะมีจุดที่จะมาซื้อกลับมาอีกทีก็คงเป็นจุดที่งบไตรมาส 1กับ outlook ของไตรมาส 1เนี่ย proof ออกมาแล้วว่าไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรจากต่างประเทศครับ
โอเคชัดเจนทีนี้ฝากพี่กิตพลดูภาพของตลาดหน่อยฮะว่าณขณะนี้เนี่ย 1,593 กลับมาบวกอีกแล้วนะครับ โดยภาพของตลาดเนี่ยเรามีมุมมองแบบไหนอย่างไรครับกับตลาดหุ้นที่ ก็ถือว่า rebound กลับขึ้นมาได้ดีนะและกำลังจะถามอยู่เลย ฝ่าได้ไหมอ่ะ 1,600 จุดเนี่ยโดยเฉพาะช่วงสิ้นมีนาคมเนี้ย
ก็ ก็ให้เห็นภาพใหญ่ๆก่อนว่าจริงๆแล้ว SET Index ของเราเนี่ยตั้งแต่โควิดมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราอยู่บน Channel สีเหลืองตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว Channel สีเหลืองตรงนี้มันก็จะมีเส้นสีม่วงนะซึ่งเราก็จะยืนอยู่เหนือเส้นสีม่วงมาได้ตลอดเลยยกเว้นรอบนี้ครับที่เราหลุดลงมานะครับแต่ว่าหลุดลงมาก็จะมีข้อดีว่าหลุดลงมาเนี่ยก็ยังมายืนกรอบล่างของ Channel ได้นะครับดังนั้นถามว่า ตอนนี้แนวรับสำคัญใหญ่ๆของเซ็ตก็คือ 1,520 ที่เราเหยียบไปแล้ววันก่อนนะครับกับอันที่2แนวต้านสำคัญก็คือแนวต้านหลายปีที่เราไม่ผ่านทั้งรอบที่ผ่านมาด้วยก็คือแถวประมาณ 1,600 ปลายๆเพราะฉะนั้นแปลว่าตรงนี้ครับการที่เราอยู่แถว 1,500 กลางๆถึง 1,600 ปลายๆ ไม่ต้องแทบไม่ต้องดู SET Index เลยครับ เพราะ SET Index เป็น neutral ที่แบบเรียกว่าจะเกิน 1,600 มากน้อยยังไงมันจะมีผลต่อภาพรวมของในการเชิงของการวางกลยุทธ์เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับผมคิดว่า 1,600 จุดเราผ่านครับ ในช่วงเดือน2เดือนข้างหน้าตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ใช่ key สำคัญครับแล้วก็ key สำคัญก็คือว่าเราก็จะรู้ว่าหุ้นที่มันเคยเป็นหุ้นที่มันเล่นบนดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างเช่นแบงก์กับประกันรอบนี้จะไม่เก่ง หรือดีไม่ดีจะโดน
อืม
trim น้ำหนักลงไปด้วยนะครับกลับกันเนี่ยเราในเมื่อเราเห็นแล้วว่าภาพของ bond yield เองก็ปรับตัวลดลงภาพของตลาดใหญ่ๆคือการที่เริ่มหมุนไปหาตราสารหนี้มากขึ้นก็แสดงว่าหุ้นที่มันจะไปเนี่ยถ้าไม่ใช่หุ้นที่มันมีการฟื้นตัวผลประกอบการจริงๆในปีนี้เช่นพวกค้าปลีกนะครับหรือท่องเที่ยวที่ยังคง laggard อยู่เปิดเมืองที่ยัง laggard อยู่เนี่ยก็จะต้องเป็นหุ้นที่มันมีความคล้ายตราสารหนี้นะหรือว่า bond like stock bond like stock ก็อย่างเช่นอะไรเช่นโรงไฟฟ้าเช่นสื่อสารพวกนี้ครับที่หรือว่ากอง
อืม
REIT ที่เรียกว่า bond yield ลงแล้ว valuation เขาจะปรับดีขึ้นเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับจะเป็นพวกที่มีโอกาสฟื้นตัวนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพตรงนี้ 1,600 ไม่ต้องกลัวครับผ่านฮะ เพียงแต่ว่าผ่านวันไหนท่านเองแล้วแต่ว่าผมคิดว่า
อืม
key สำคัญก็คือจากนี้ไปจนกระทั่งถึงประมาณทักโซน 1,600 ปลายๆตรงนี้แทบจะเรียกว่าไม่ต้องมอง index เลยแล้วก็ให้ไปมองในเรื่องของตัวการมอง sector แล้วก็มอง sector ที่คนยังไม่ค่อยมีมอง sector ที่ยังฟื้นน้อยแต่จากโควิดเนี่ยเป็นหลักมากกว่าที่จะมอง index ครับ
ครับผมเอ๊ะตอนนี้เนี่ยในฝั่งของสัปดาห์นี้เราจะมีการประชุมของกนง.ถูกไหม
อืม
พี่กิตพลพี่กิตพลมองอย่างไรครับแล้วก็
ก้ำกึ่ง
แบงก์จะไม่ได้รับประโยชน์เลยเหรอจากการถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ย
ผมคิดว่าก้ำกึ่งมากครับเพราะว่าต่อให้ขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ถ้ากนง.ขึ้นดอกเบี้ยอาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยรอบสุดท้ายก็ได้นะ
อืม
อืม
คือตอนนี้ เริ่มมีคนมองว่าดีไม่ดีกนง.จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่รอบนี้เลยด้วยซ้ำก็มีนะครับ
ว้าว
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ 1.5 ตลาดเองยังให้ความยังมองภาพใหญ่ว่า 1.75 นะแต่ว่าทีนี้ถ้า 1.75 ก็แปลว่าอาจจะเป็นการขึ้นรอบสุดท้ายแต่ถ้าไม่ขึ้นปุ๊บมันก็เป็นสัญญาณที่เป็น negative ของแบงก์เลยที่เล่นดอกเบี้ยขาขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นในภาพตัวนี้ครับผมคิดว่าไม่ว่ากนง.จะออกมาหน้าไหนเนี่ยแบงก์ก็ไปได้ไม่ค่อยไกลครับนั้นยังมองอย่างเดิมว่าแบงก์ถ้าจะซื้อรอหลังงบเป็นอย่างเร็วเลยก็คือแปลว่าหลังสงกรานต์ค่อยกลับมาดูแบงก์อีกทีครับเป็นอย่างเร็วฮะ
อืมค่ะ
ครับผม ดีฮะ <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องดักหุ้นแบงค์นะ ไปรอก่อนรอหลังสงกรานต์ก่อนนะฮะไปเที่ยวก่อนก็ได้นะครับอ้าวพี่กิตพลวันนี้เสนอหุ้นอะไรที่ดูน่าสนใจครับสัก2หุ้นฮะ
รอ ไปเที่ยวก่อน <laughs> ค่ะ
โอเคนะครับก็ผมคิดว่าในภาพตรงนี้ครับตัวที่เราคิดว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวของตลาดเนี่ยนอกจากธีมเรื่องของค้าปลีกไฟฟ้าสื่อสารแล้วก็พวกนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยในพวกนี้มีตัวไหนที่เราชอบบ้างก็ถ้าเรามองตัวแรกเราก็อาจจะมองตัวด้านโรงหนังครับ
อืม
อืม
นะ Major Cineplex นะครับก็จะเห็นว่า Major Cineplex เองเนี่ยถ้าเรามองภาพใหญ่ของกรอบสีแดงอาจจะถือได้ว่าเอ๊ะมันพักลงมาเนี่ยห้าขาแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันแปลว่าน่าสนใจครับว่าจากจุดแถว 15 บาทต้นๆตรงนี้สถานเบาก็คือการฟื้นตัวในกรอบขาลงก็ยังได้สักประมาณ 17-18 แต่ถ้าสถานหนักก็คือว่าเฮ้ยมันเกิดการเปลี่ยนแนวโน้มเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มใหม่จริงๆเนี่ยมันอาจจะไปได้ไกลกว่านั้นมากเลยซึ่งเราให้น้ำหนักในภาพทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเมเจอร์เองก็น่าสนใจครับแล้วก็ในทางพื้นฐานเราให้ราคาเหมาะสม 24 บาทเราคิดว่าด้วยปันผลของเขากับด้วยกระแสเงินสดของเขาเนี่ยเราควรจะเห็นเมเจอร์ที่ไปในโซนดีๆที่ได้ประมาณสัก 20 กลางๆเป็นอย่างน้อยนะครับดังนั้นผมคิดว่าเมเจอร์เป็นตัวหนึ่งที่ตลาดเองยัง สนใจมันน้อยเกินไปนะครับในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าตลาดเองก็จะชอบ WHA นะครับหรือว่าอาจจะชอบอมตะซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นตัวที่มันเป็น lead มาพอสมควรแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะ ซื้ออะไรที่แบบ ตามเขาก็ได้นะแต่แบบไม่อยากซื้อไม่อยากไล่ราคาเนี่ยอาจจะลองไปดูโรจนะนะครับ
อืม
เราก็เห็นว่าโรจนะเองเนี่ย
อืม
เริ่มที่จะยกฐานการเล่นขึ้นมาครับแล้วก็โรจนะเองเนี่ยเขามีรายได้นอกจากขายที่ดินแล้วคือรายได้จากการขายไฟฟ้าด้วยซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจอขาดทุนตรงนี้ครับเนื่องจากว่า เขามีเวลาขายไฟฟ้าแน่นอนต้องมีต้นทุนค่าแก๊สซึ่งปีที่แล้วเนี่ยไอคนที่ขายไฟแล้วแบกต้นทุนค่าแก๊สไม่ว่าจะเป็น B-Green GPSC เนี่ย รวมทั้งเขาด้วยก็เจ๊กอัพหมดเลยแต่วันนี้ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าค่าแก๊สจะลงเร็วมากนะค่าแก๊สน่าจะพีคแล้วที่มกราคมกุมภานี้ที่ประมาณ550เหรียญแล้วก็ไตรมาส2น่าจะเหลือ500ครึ่งปีหลังน่าจะเหลือต่ำ400อย่างเงี้ยเราคิดว่าก็แปลว่ากำไรของกลุ่มนิคมหรือโดยเฉพาะไฟฟ้าที่มีต้นทุนค่าแก๊สเนี่ยจะดีขึ้นเร็วมากนะครับจากนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโรจนะซึ่งต่ำ
อืม ครับ
book value ที่ 8.30 บาทเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตามากๆเลยไม่ว่าจะเป็นประเด็นย้ายฐานการผลิตหรือว่าเป็นประเด็นผลประกอบการในฝั่งธุรกิจไฟฟ้าเองนะก็เรามองโรจนะแถวโซน5บาทต้น6บาทต้นๆเนี่ยครับน่าสนใจแล้วก็มองเป้าหมายทางกลยุทธ์ที่ประมาณ8บาทครับ
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณเอาจะเอาคำถามหน่อยไหมหรือไม่ต้องแล้วหมดเวลาแล้วขอไป
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ต้อง <chuckles>
นะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่กิตพลครับ
ยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ